เรื่องนี้เป็นประสบการณ์ของพี่ชาติที่นำมาถ่ายทอดให้ฟัง ตัวแกเองเคยขึ้นเหนือล่องใต้มาก็เยอะ แต่มีอยู่ครั้งหนึ่ง ที่ทำให้แกต้องจำจนไม่มีวันลืม แกเล่าให้ฟังว่า หลังจากเสร็จสิ้นภารกิจ หาเงินเลี้ยงปากเลี้ยงท้องและส่งเสียรายจ่ายต่างๆแกก็อยากจะเดินไปท่องไพรคนเดียวบ้าง ไม่รู้เหมือนกันว่าอารมณ์ไหน ประจวบกับตอนนั้น พวกเพื่อนๆก็ไม่ว่างกันเลย ก็เลยลุยเดี่ยวดู พวกเพื่อนๆที่ไม่ได้ไปด้วยต่างก็อวยพรกันว่า อย่าไปเจอผีป่ากับสัตว์ร้ายก็แล้วกัน ตอนนั้นพี่ชาติก็ไม่ได้คิดอะไรมาก เพราะทุกครั้งที่เดินทางแกจะห้อยพระที่นับถือ กับตะกรุดศักดิ์สิทธิ์ไปด้วย ครั้งนั้นเป็นวันที่ออกเดินทางแต่เช้า ขับรถส่วนตัวไปจอดไว้ที่สำนักงานป่าไม้แห่งหนึ่งเจ้าหน้าที่ก็คุ้นเคยกันดี ช่วงที่เข้าป่าก็จะจ้างเด็กไปนอนเฝ้ารถให้และเข้าแจ้งความจำนงกับเจ้าหน้าที่ว่า จะขอเข้าไปเที่ยวในป่า และค้างคืนสักคืน หรือไม่ก็2 คืน เจ้าหน้าที่ก็ไม่ได้ขัดข้องอะไร และขอตรวจสอบดูสัมภาระ ว่ามีอะไรบ้าง ที่จะสามารถไปทำร้ายสัตว์ได้ เป็นไปตามกฎระเบียบ พี่ชาติแกก็เลยบอกกับเจ้าหน้าที่ว่า ครั้งนี้อยากไปเดินป่าทางเหนือบ้างเพราะว่าพื้นที่ตรงนั้นยังไม่เคยไปเลยสักครั้ง ว่ากันว่ามันอุดมสมบูรณ์มีป่าขึ้นรก เหมาะแก่การสำรวจ เรียกว่าได้เข้าป่าโดยแท้จริง แต่ก็ได้คำตอบกลับมาว่า อย่าเข้าไปเลยไม่มีใครเข้าไปหรอก ในนั้นน่ะ พี่ชาติก็เลยถามไปว่า มันเป็นพื้นที่ของป่าสงวนล่ะครับ เจ้าหน้าที่ก็ตอบว่า เปล่าแต่ก็อย่าเข้าไปเลยเชื่อเถอะไม่แนะนำพี่ชาติก็เลยต่อรองไปว่า ขอเข้าไปสักครึ่งกิโลเมตรแล้วกันครับ เข้าไปเอาบรรยากาศแล้วก็รีบกลับออกมา แต่ไม่ว่ายังไงเจ้าหน้าที่ก็ยังยืนยันว่าไม่ควรเข้าไปอย่างยิ่ง รับปากได้ไหมว่าจะไม่เข้าไป สุดท้ายพี่ชาติก็ต้องรับปาก เพราะว่าเจรจาไม่เป็นผลสำเร็จ หลังจากนั้นก็เดินเข้าไปในห้องน้ำจัดเตรียมสัมภาระให้เรียบร้อยแล้วออกเดินทางทันทีตอนแรกพี่ชาติก็ยังคิดอยู่ว่าทำไมถึงไม่ให้เข้าไปนะ แค่อยากรู้เท่านั้นเองว่าจะเหมือนส่วนอื่นๆหรือไม่จึงเดินทางเข้าป่าเส้นทางเก่าๆเดินเที่ยวไปเที่ยวมามันรู้สึกคุ้นเคยชินตาเพราะเห็นจนเบื่อแล้วความรู้สึกตื่นเต้นแบบตอนที่เข้ามาแรกๆก็หายไปหมด แกเดินเที่ยวไปเรื่อยๆจนเวลาบ่ายสองกว่าๆจึงคิดว่ายังพอมีเวลาที่จะเปลี่ยนเส้นทางไปที่ป่าทึบทางเหนือ รีบไปเดินสำรวจแล้วกลับออกมาค้างคืนในป่าเก่าก็น่าจะทัน เมื่อคิดได้อย่างนั้นก็รีบเดินทางไปที่ป่าทางเหนือจนเข้าไปในเขตป่าทึบ ทันทีที่ย่างเข้าไป ก็รับรู้ได้ถึงบรรยากาศที่แปลกไปจากเดิม เย็นประหลาดประหลาดสัมผัสได้ถึงความชื้นมีไอหมอกอ่อนๆน่าแปลกมาก ทั้งที่เมื่อกี้ยังมีแดดจ้าอยู่เลย แต่พี่ชาติก็รู้สึกชอบมาก มันเหมือนหน้าหนาวการเดินแต่ละก้าวเต็มไปด้วยความลำบาก ต้องใช้ความพยายามสูง แต่จะไม่ตัดต้นไม้โดยไม่จำเป็น ค่อยๆเดินไปตามทางตรงไหนที่มันรกมากก็ใช้มือแหวกเอาให้มันพอเป็นร่องทางเดินได้ ยิ่งเดินลึกเข้าไปความลำบากก็ยิ่งเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ ต้นไม้ขึ้นรกหนาแน่น ได้ยินเสียงของสัตว์ป่าร้องคำรามอยู่รอบตัว ไม่รู้ว่าต้นเสียงมันอยู่ที่ไหน และรอบๆตัวรู้สึกว่ามันมืดผิดปกติเหลือเกิน คงเป็นเพราะแสงมันผ่านเข้ามาได้ไม่ถึง เลยทำให้รู้สึกวังเวง ใจเกิดอาการกลัว รู้สึกไม่ปลอดภัย คิดว่าถ้าเดินลึกเข้าไปอีก อาจจะมีอันตรายรออยู่ หรือไม่ก็อาจจะกลายเป็นเหยื่อของอะไรสักอย่างตอนนี้พี่ชาติก็รู้สึกโมโหตัวเองที่ไม่เชื่อคำเตือนของเจ้าหน้าที่ก็เลยรีบปีนขึ้นไปบนต้นไม้ กว่าจะขึ้นได้ก็ใช้เวลานานโข พอขึ้นไปได้ ก็ไปนั่งนิ่งอยู่บนคาคบไม้สงบใจสักพัก แต่พอมองลงไปข้างล่าง ก็เห็นเหมือนเงาสัตว์ หรือตัวอะไรสักอย่าง ตัวมันใหญ่ๆเดินตะคุ่มตะคุ่มอยู่ใต้ต้นไม้ พี่ชาติตกใจมากเพราะเจ้าสิ่งนั้นมันเดินไปเดินมาแล้วแหงนขึ้นมามอง ตาของมันแดงก่ำ ตอนนั้นแกคิดในใจว่ามันตัวอะไรกันแน่ แล้วนี่มันยังเป็นตอนกลางวันอยู่เลยแท้ๆทำไมบรรยากาศรอบๆตัวมันกลับมืดทึบ มองอะไรก็ดูพร่ามัวไปหมดเสียงของสัตว์ต่างๆร้องระงมกันไปทั่วทั้งป่าแต่เสียงมันก็ดูฟังวังเวงเหลือเกิน และไอ้ที่อยู่ข้างล่างน่ะมันคือตัวอะไร แกคิดว่าแกต้องตายแน่ ไม่รู้จะหนีไปทางไหน ได้แต่หลับตาภาวนาอยู่บนต้นไม้ให้คุณพระคุณเจ้าช่วยคุ้มครอง สักครู่ต่อมาเสียงสัตว์ที่ร้องระงมจนน่ากลัวก็เงียบลง พี่ชาติค่อยๆลืมตาขึ้น เงาแปลกประหลาดที่อยู่ด้านล่างก็หายไป ป่าเหมือนจะสว่างขึ้นกว่าเดิม ก็คิดกับตัวเองว่า สงสัยจะเหนื่อยมากเกินไป เลยทำให้เห็นภาพหลอนแกหลับตานั่งทำสมาธิอยู่สักพัก ดูแล้วไม่มีอะไรก็เลยลงมาจากต้นไม้ ตอนนั้นคิดว่าควรจะต้องกลับออกไปจากที่นี่ขนาดยังเข้ามาไม่ลึกมากยังคิดว่ามันดูน่ากลัวพิกล มองดูเวลาก็เห็นเป็นบ่าย 4 โมงเย็นแล้ว แต่พอมองดูดีๆ ปรากฏว่านาฬิกามันหยุดนิ่งตายสนิท ก็คิดว่าคงจะไม่เป็นไร มองหาเครื่องหมายที่ทำเอาไว้เพื่อจะได้เดินทางกลับออกไป แต่พอมองไปทั่ว ก็รู้สึกใจเสีย เพราะเครื่องหมายที่ทำเอาไว้ มันกลับหายไปทั้งหมด ด้วยความแปลกใจจึงเดินวนเวียนหาอยู่หลายรอบจนรู้สึกเมื่อยขาเมื่อยแข้ง อ่อนเปลี้ยเพลียแรงไม่ว่าจะเดินไปทางไหนมันก็จะย้อนกลับมาทางเดิม ต้นไม้มันเหมือนกันหมดทั้งป่าแกจึงนั่งพักบนขอนไม้อันหนึ่งแล้วหยิบกล่องข้าวจากเป้ออกมากินเพื่อเติมแรงไปก่อน นั่งพักจนพอมีแรง ก็ลุกขึ้นเดินต่อ ใจมันอยากจะออกไปจากตรงนี้มากแต่มีความรู้สึกว่าเหมือนยิ่งเดินมันก็ยิ่งลึกเข้าไปทุกทีทุกที ฟ้าค่อยๆมืดลง ให้ความรู้สึกหมดอาลัยตายอยากกับชีวิตแกรู้สึกอับจนหนทาง แกจึงหยิบมือถือขึ้นมาจากกระเป๋าคิดว่าจะโทรขอความช่วยเหลือแต่ว่าแบตมันดันมาหมดเอาซะดื้อๆ ตอนนั้นก็เลยต้องยกมือขึ้นไหว้ไปรอบๆตัวขอให้เจ้าป่าเจ้าเขาท่านช่วยด้วย ถ้าหากว่ากลับออกไปได้จะทำบุญถวายสังฆทานและจะงดกินเนื้อสัตว์ในวันพระเมื่ออธิษฐานเสร็จ ก็เริ่มเดินต่อ แต่ยิ่งเดินไปเรื่อยๆก็ยิ่งรู้สึกท้อแท้ ความมืดมันเข้ามาควบคุมทุกอย่าง มันมืดสนิท เหมือนอยู่ในถ้ำ ได้ยินเสียงนกกลางคืนร้องระงมทั้งยังมีเสียงร้องของนกฮูกอีก อากาศเริ่มเย็นลงเรื่อยๆแสงสว่างของพระอาทิตย์ที่สอดลอดกิ่งไม้เริ่มหมดลงไปทุกที ทำให้รู้สึกหลอนวังเวงจนเดินทางต่อไม่ไหว จึงนั่งลงพักซะก่อน อากาศในป่ามันเย็นจับใจ จึงรีบปีนขึ้นต้นไม้อีกครั้งกะว่าจะนั่งพักให้หายเหนื่อยแต่พอปีนขึ้นไปถึงข้างบน ก็ต้องรีบปีนลงมาข้างล่างทันที เพราะอากาศข้างบนมันเย็นยะเยือก ตอนนั้นก็อยากจะจุดไฟ ก่อไฟผิงให้ความอบอุ่นแก่ร่างกายซะก่อน แต่เหมือนเวรกรรมไฟฉายมันก็มาริบหรี่และหมดเอาดื้อๆ จนแทบจะมองไม่เห็นอะไรแล้ว ได้แต่นั่งกอดเป้อยู่ใต้ต้นไม้ อากาศหนาวเย็นจนหูได้ยินเสียงน้ำค้างตกกระทบกับพื้นเสื้อผ้าเปียกชื้นไปทั้งตัว คิดในใจว่าถ้ายังนั่งแบบนี้ต่อไป ต้องเป็นปอดบวมตายแน่ๆ ทางเดียวที่จะรอดได้ ก็คือต้องจุดไฟให้ได้ ก็เลยพยายามเดินหาฟืนหรือเชื้อเพลิงอะไรก็ได้ที่พอจะหามาได้ แกเดินไปได้ไม่ไกลมากก็เห็นว่าข้างหน้ามีแสงสีส้มๆดวงเล็กๆคิดว่าน่าจะเป็นคนเดินป่าเหมือนกัน มาจุดผิงไฟอยู่ก็ได้ ตอนนั้นแกดีใจมากเหมือนขึ้นสวรรค์ทั้งเป็น รีบเดินเข้าไปหาโดยเร็ว และก็ไม่ผิดหวัง เพราะเห็นเป็นกองไฟขนาดย่อมๆ จุดเอาไว้ มีผู้ชาย3คนสวมเสื้อหนาๆใส่หมวกบดบังใบหน้า นั่งอยู่รอบกองไฟคุยกันเงียบๆพี่ชาติแกก็เดินโซเซเข้าไปหาแล้วฟุบลงข้างๆกองไฟ เพราะหมดแรงจะพยุงตัวแล้ว หูก็ได้ยินเสียงใครสักคนพูดว่าสงสัยจะเป็นพวกหลงป่า เราคงต้องช่วยเหลือ แล้วก็รู้สึกว่าถูกใครคนหนึ่งพยุงร่างให้มานั่งพิงกับโคนต้นไม้ ความอบอุ่นจากกองไฟช่วยให้รู้สึกดีขึ้นมาก พวกเขาไม่พูดอะไรนอกจากจะคุยกันด้วยภาษาแปลกๆที่ฟังดูไม่คุ้นหูเอาซะเลย แต่ตอนนั้นพี่ชาติเหนื่อยมากไม่มีแรงแม้แต่จะขยับปาก ได้แต่มองพวกเขาที่นั่งก้มหน้าก้มตาคุยกัน เห็นมีบางครั้งที่เขาหันมามอง แล้วแกก็หลับไปโดยไม่รู้สึกตัวอีกเลย พอแกตื่นมาอีกที รู้สึกว่าอากาศมันหนาวมาก ทนไม่ไหว จนต้องรู้สึกตัวตื่นสั่นไปทั้งตัว หนาวเย็นจนฟันกระทบกัน มองไปรอบๆก็มีแต่ความมืดมิด รู้สึกตกใจมาก ที่ไม่เห็นผู้ชาย3คนนั้นเลย กองไฟก็ไม่มี ก่อนที่จะหลับยังเห็นว่ามีคนนั่งผิงไฟอยู่แท้ๆ แล้วพวกเขาหายไปไหนกันแน่ แม้แต่ขี้เถ้าก็ยังไม่มีเลยตอนนั้นมันหนาวจับไปถึงขั้วหัวใจ เย็นวูบวาบที่สันหลัง ความกลัวมันไหลเข้ามาเต็มตัว กลัวที่จะต้องอยู่ในป่าแบบโดดเดี่ยวมองไปทางไหนก็มีแต่ความมืด กลัวจนทำอะไรไม่ถูก ความหนาวมันเป็นศัตรูที่ทำให้ร่างกายขยับไม่ไหว ขาก็เหมือนจะเป็นตะคริว หน้าชาไร้ความรู้สึก แล้วแกก็ค่อยๆขยับตัวลุกขึ้นอย่างยากลำบาก แต่ก็ล้มลงอยู่หลายครั้ง เพราะเป็นตะคริวที่ขา รู้สึกกลัวมากๆแต่ถ้าขืนนั่งอยู่ต่อไป คงต้องแข็งตายแน่ๆหรือไม่ก็ต้องเป็นไข้ป่าตายอยู่ในป่านี่แหละ แกก็เลยพยายามคุกเข่าคลานไปเรื่อยๆก้มหน้าไปกับพื้นดินไม่รู้ว่าจะไปที่ไหน แต่ทุกครั้งที่ฝ่ามือกดไปที่พื้น มันรู้สึกเจ็บปวดแสนทรมาน มีหนามตำจนเลือดไหลซิบๆแต่ก็ยังพยายามตั้งสติ คิดว่ายังไงก็จะไม่ยอมตายแน่ๆ เมื่อตะคริวเริ่มหายรู้สึกว่าขามันเริ่มขยับได้ จึงพยายามลุกขึ้น เดินไปข้างหน้าในลักษณะที่เข่าเกยกัน การเคลื่อนไหวเป็นไปได้อย่างยากลำบาก และแล้วความรู้สึกเหมือนขึ้นสวรรค์ก็กลับมาอีกครั้ง เพราะเห็นว่าข้างหน้ามีแสงไฟสีส้มแดง คงต้องมีคนก่อไฟอยู่แน่ๆจึงรีบเดินเข้าไปดู แต่ยิ่งเดินเท่าไหร่กลับรู้สึกว่ามันเดินไปไม่ถึงสักที ทั้งที่เห็นมันอยู่แค่ใกล้ๆแท้ๆ รู้สึกว่าเดินอยู่นานมาก ลัดเลาะตามต้นไม้จนไปถึง แต่ปรากฏว่ามันไม่ใช่กองไฟ มันคือลูกไฟขนาดเท่าหัวคนกำลังลอยเรื่อยๆอยู่กับพื้น พี่ชาตกใจมาก ความคิดเตือนว่าให้อยู่เงียบๆไว้ เพราะมันอาจจะเป็นดวงไฟผีป่า แกนั่งหลบอยู่หลังต้นไม้ไม่กล้าขยับตัว คิดในใจอย่างเดียวว่า คุณพระคุณเจ้าช่วยด้วย นี่ถ้ามันรู้ว่ามีคนแอบมองมันจะทำอะไรกันแน่นะ ดวงไฟนั้นก็ลอยอยู่พักหนึ่งแล้วก็ค่อยๆหายไปกับตา แต่พอไฟหายไป ก็เห็นว่ามันกลายเป็นเงารูปร่างคนสูงใหญ่ ยืนจังก้าอยู่ พี่ชาติกลัวจนต้องกลั้นหายใจเอาไว้ ในชีวิตไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อนเลย นับว่าเป็นช่วงเวลาที่สุดแสนจะทรมานมาก ได้แต่ภาวนาให้มันไปเร็วๆ สักพักก็เห็นเจ้าร่างดำๆนั่นมองซ้ายมองขวาเหมือนหาอะไรบางอย่าง แล้วมันก็ค่อยๆเดินเข้ามาใกล้ๆตรงที่แกนั่งขดตัวแอบอยู่แกได้แต่นั่งหลับตาปีกลัวมันจะทำร้าย เอามือล้วงเข้าไปในเป้ หยิบมีดเล่มเล็กๆที่พกติดตัวมาด้วยกะว่าถ้ามีอะไรจะกระซวกมันแน่นอน แต่แล้วมันก็เดินหายไปในทันที ตอนนั้นเริ่มโล่งใจที่รอดพ้นจากความตายมาได้ แต่ก็รู้สึกว่าไม่อยากที่จะไว้ใจอะไรเลยเพราะบรรยากาศมันทั้งหนาวทั้งเย็นและมืด จนไม่สามารถที่จะไว้ใจอะไรได้ กลัวว่ามันจะกลับย้อนมาอีกครั้งแกนั่งอยู่ตรงนั้นเกือบๆ20 นาที แล้วพยายามรวบรวมสติและเรี่ยวแรง แล้วแกก็ลุกขึ้นเดินต่อ แต่ละก้าวที่เดินไม่รู้เลยว่ากำลังออกจากป่าหรือว่ากำลังเดินถลำลึกเข้าไป รู้เพียงแต่ว่ามันน่ากลัวมาก สภาพจิตใจตอนนี้ย่ำแย่ จนไปเห็นแสงไฟอีกครั้งแต่ไม่มั่นใจว่าจะเป็นคนนั่งก่อไฟหรือดวงไฟผีกันแน่ แกเลยค่อยๆย่องเข้าไป หลบอยู่หลังต้นไม้ใกล้ๆกับกองไฟ คราวนี้เห็นเป็นผู้ชาย3คนนั่งคุยกันเหมือนกับที่เคยเห็นเมื่อก่อนหน้านี้แกลองเพ่งดูอีกทีก็เป็นความจริงเพราะว่า3คนนั้นก็คือ3คนที่แกเห็นตอนแรก แล้วทำไมถึงย้ายมาผิงไฟอยู่ที่นี่ได้ ลักษณะท่าทางจากการพิจารณาดูดีๆตอนนี้กลับรู้สึกไม่น่าไว้ใจแต่กลายเป็นน่ากลัวมากกว่าผู้ชายคนแรกเมื่อเห็นหน้าตอนที่กระทบกับไฟ มีลักษณะแก้มที่ตอบมาก มีแต่หนังหุ้มกระดูกตาลึกจมูกสั้น ริมฝีปากมีแต่ความแห้งเหี่ยวจะเป็นจีบขยุ่มเข้าหากัน อ้าปากงุ้มง้ำงุ้มง้ำเห็นฟันบนมีเขี้ยวยาวงอกออกมาดูท่าแล้วไม่เหมือนคนเลยสักนิด มือก็เหี่ยวย่นเล็บเป็นสีดำๆคนที่สองที่นั่งอยู่ข้างๆกัน มีลักษณะตัวสั้นๆหน้าซีดตาลึกโบ ตัวผอมมีแผลสดอยู่ที่แก้มส่วนคนที่สามตัวจะใหญ่กว่าเพื่อนตาโปนเป็นวาวจมูกไม่มีดั้ง เห็นแต่ริมฝีปากหนาๆแกพยายามฟังว่าทั้งสามคนนั้นเขาคุยอะไรกันแต่พอเงี่ยหูฟังดีๆรู้สึกว่ามันไม่ใช่การคุยกัน มันเป็นเสียงสวดคาถาอะไรสักอย่างเสียงสูงๆต่ำๆบางครั้งก็กรีดร้องโหยหวนเสียงสยองจับใจ ตอนนั้นหัวใจของพี่ชาติเต้นแรงไม่เป็นจังหวะ สับสนวุ่นวายกับตัวเองคิดว่ากำลังเจออะไรอยู่ และคนที่สามคนที่ตัวโตกว่าเพื่อนเหมือนจะหันไปจับอะไรมาสักอย่างหนึ่งแต่เมื่อมองดูดีๆก็เห็นว่ามันเป็นหนู แล้วเขาก็เอาเข้าปากเคี้ยวสดๆซึ่งภาพมันเด่นชัดมากจนพี่ชาติรู้สึกสยองเข่าอ่อนลงทันที ในใจคิดว่าตอนแรกตนเองรอดมาได้ยังไงกัน ก็เลยเอามือจับที่หน้าอก พลันนึกขึ้นได้ว่ายังมีหลวงพ่อให้อยู่ที่คอ แล้วก็พกตะกรุดติดตัวมาด้วยแกไม่กล้าที่จะกระดุกกระดิก ไม่กล้าส่งเสียงพยายามขดตัวให้อบอุ่นที่สุดนอนภาวนาอย่างเดียวว่าขอให้ออกไปจากที่นี่ได้สักทีเถอะอากาศหนาวเย็นลงมากจนแทบจะทนไม่ไหว รู้สึกว่าตัวร้อนจัด อาการไม่สบายเกิดขึ้นกระทันหัน ได้แต่นอนนิ่งๆแล้วหลับวูบไปโดยไม่รู้ตัว ตอนที่หลับก็ยังไม่วายฝันเห็นภูตผีปีศาจตัวประหลาดต่างๆยืนมองกันอยู่หลังต้นไม้และบนต้นไม้รอบๆตัวเต็มไปหมด มารู้สึกตัวอีกทีก็ตอนที่มีคนมาเขย่าตัวและเรียกชื่อ แกงัวเงียลืมตาขึ้นมาเห็นเป็นเจ้าหน้าที่ป่าไม้ประมาณสัก5 คนได้กำลังลุมล้อมอยู่ใกล้ๆ ทีแรกก็ไม่ไว้ใจ คิดว่าต้องเป็นผีแน่ๆรู้สึกว่าพวกเขาได้ช่วยกันพยุงออกมาจากหลังต้นไม้ แล้วหามด้วยแคร่ออกมา เวลานั้นร่างกายป้อแป้เหมือนคนจะตายให้ได้เจ้าหน้าที่ก็พูดกันว่า โชคดีนะเนี่ย ที่มีคนเห็นว่าแอบเดินเข้าป่าตรงนี้มาก็เลยออกมาติดตามเพราะสังหรณ์ใจว่าต้องเกิดเรื่องแน่ๆ เตือนแล้วก็ไม่ฟังเป็นยังไงล่ะ พอกลับออกจากป่าและปฐมพยาบาลเบื้องต้นเสร็จ เจ้าหน้าที่ก็พาพี่ชาติไปส่งที่โรงพยาบาล พี่ชาติแกนอนสมด้วยพิษไข้ คิดอยู่อย่างเดียวว่ารอดตายมาได้ยังไง พอออกมาจากโรงพยาบาลแกก็รีบไปทำบุญถวายสังฆทานมอบให้กับท่านเจ้าป่าเจ้าเขาตามสัญญา มันเป็นโชคดีอย่างมหาศาลที่เจ้าหน้าที่ป่าไม้ได้เดินตามเข้าไปตรงจุดนั้นทั้งๆที่แกบอกว่าไปอีกจุดหนึ่ง และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเรื่องราวในค่ำคืนนี้ ถ้าหากคุณชอบเรื่องราวลี้ลับ เรื่องราวเกี่ยวกับสิ่งที่มองไม่เห็น หรือเรื่องราวของผี ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องพระจันทร์สีเลือดของเรากันด้วยนะครับ หรือถ้าหากท่านใด มีเรื่องราวสยองขวัญประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องพวกนี้อยากจะแชร์ประสบการณ์ก็สามารถฝากเรื่องราวของท่านไว้ได้นะครับ แล้วเราจะนำเรื่องราวของท่านมาเล่าสู่กันฟังในโอกาสต่อๆไปขอบคุณครับ